กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นักร้านไรนะครับและวันนี้เราอยู่กับเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคย ช่องผมนี้ไม่มีรอลิงครับมีแต่รอเท่านั้นนะครับหลายหลายคนอาจจะรอดูเอสคนานะครับซึ่งตอนนี้แม่งปาไป สามหมื่นแปดพัน แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะมันเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมารีวิวก่อนในอนาคตนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแชร์ line up การลงกิจกรรม Final Boss King นะถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าคุณหาเศษชิ้นส่วนนะครับไปแลก skin เหลืออะไรต่างๆนะครับแนะนำให้ลงแบบ Extreme เพราะว่า Extreme เนี่ยถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ Stamina Extreme จะลงได้ ห้า ครั้งครับแล้วก็ได้ชิ้นส่วนที่เยอะกว่าแต่ถ้าเป็นแบบ Hell เนี่ยจะลงได้แค่ สาม ครั้งแล้วมีโอกาสไม่ผ่านด้วยเพราะมันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับเอ้าเรื่องนี้เขามีแบบ Hell ไว้ทำมะเขืออะไรอ่ะพี่แบบ Hell เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับการชิงรางวัลตรงนี้ครับผมคือถ้าคุณอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย คุณได้รับไปถ้าคุณอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือล่างจาก ห้า นี้คุณได้รับทั้งหมดถ้าคุณอยู่อันดับหนึ่งทุกๆอย่างทุกๆรางวัลคุณได้รับทั้งหมด นะครับคุ้มทุนอยู่ตรงไหนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งผมได้ สามจุดสามเก้า ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องลดหลั่งลงมาอีกแต่นะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ line up ที่ทำให้ผมได้คะแนนนี้นะครับผมบอกเลยว่าปั้นง่ายมากนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ธรรมดาธรรมดาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมแบบ Hell ไม่ใช่ไม่มีมีแต่ผมยังทำไม่เสร็จคลิปหน้าแล้วกันผมจะยกยอดไปซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาดูกันแบบ Extreme แบบชิลๆ just chill กันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผมโอเค let's go เอาละครับผมและนี่ก็คือ line up ที่ผมใช้ลงนะครับจะมี damage เป็นเอสคานอใครไม่มีก็เอาเจดิโก้มาก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัว boost skill ให้มันชิลเพราะเราจะไปปั๊มคะแนนนะครับเป็นโกเทอร์แล้วก็ออฮิลนะครับฝาก passive ของอลิซาเบธแดงและก็ปั๊มแต้มโดยเอเลนนะครับปั้นหกสิบก็พอแล้วนะครับนะครับกินอาหารอะไรดีนะครับอาหารป้องกันไปดีกว่าโอเคจะได้ชิลเข้าไปอีกนะครับผมเหมือนไปปั๊มคะแนนเอาเราไปลุยกันเลย มาแล้วเจ้าคลิงเอสตีมนะครับเอาละครับเข้าสู่ phase แรกนะครับเราสังเกต skill สีทองบนหัวมันเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยคือ skill level สาม สองอันเว้ยและวิธีการที่เราจะเล่นใน map นี้นะครับคือเราจะใช้ skill นี้เว้ยเพื่อลด rank skill สีทองบนหัวเขาแล้วซ้ายขวาเขาเนี่ย ลูกไฟมันจะโตขึ้นเรื่อยๆเว้ยพอโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยไอ้ลูกไฟซ้ายขวาเนี่ยมันจะ buff damage แล้วก็ buff ความอดทนให้กับคิงเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อันนี้เว้ยลดมันโดยที่เราจะใช้โกเทอร์เนี่ย up ไปเรื่อยๆเว้ยปั๊มคะแนนไปเรื่อยๆเทคนิคก็จะเป็นอย่างนี้และพยายามถ้ามัน skill หนึ่งใส่เราเรามีอลิสเราจะออฮิวเราก็จะรอด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พยายามเลี้ยงเลือดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไป ลองดูกัน เอาละ up ให้เอเลน ก็ตัดเกรด skill skill ของป๋า skill นี้นะครับถือไว้ก็ดีเพราะว่าเราจะเอาไปใช้ใน ตอนที่เขา buff เยอะๆนะครับมันเอาล้าง buff ได้ let's go แล้วก็กด skill โกเทอร์นะครับรีบปั๊ม ulti เพื่อที่เราจะไป phase อ่า phase สองนะครับจะได้ใช้ ulti ปั๊มคะแนนเข้าไปอีกนะครับผมเห็นนะมันจะบอกว่าเราลด rank skill มันครับทีนี้นะครับจำฉาก emotion ได้ใช่ไหมทุกครั้งถ้าถ้ามันแบบรืดอย่างเงี้ยแสดงว่านึกออกไหมอันนี้คือไม่ใช่เลเวลสามถ้าเลเวลสามฉากมันจะหมุนหมุนหน่อยเอออารมณ์ประมาณนั้นให้มันตีไปเลยครับแต่อย่าให้เกินเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเราจะมี auto heal สิบเปอร์เซ็นต์ ของโกเทอร์นะไม่ใช่ตัวอื่นเพราะโกเทอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ เก็บตีนมากที่สุดถ้าอย่างนี้เรากดนะมันจะผสมเป็นขั้นเดียวใช่ไหม เฮ้ยเรา buff ได้นี่หว่า buff เอเลนแล้วก็ ลดเกจก็คือลด buff ข้างๆทิ้งออกใช่ไหมมันเป็น skill ซองสองใช่ไหมอันนี้คือเราปั๊มคะแนนไปเรื่อยๆ ป่าร้อย ไอ้ใสครับ ลดปับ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  คะแนนพุ่ง แล้วก็ลด damage ป้าบ พุ่ง โกเทอร์เราก็เลี้ยง ulti อยู่ครับตอนนี้เราก็เลี้ยง ulti โกเทอร์อยู่ ยังแรงนะยังแรงอยู่นะ เฮียโกเทอร์กูจะแตกไหมเนี่ยโหล เอสคานอลคืออันนี้ทองหนึ่งเทาหนึ่งเอสคานอลคือรอนเหนียวรอนเหนียวอยู่แล้วครับผมรอนเหนียวอยู่แล้ว แค่สั่งคำเดียวเอสคานอลคือจะออกไปเหนียวหน้าสั่ง ประหลัดดอก ลดแรง skill เขาจะมี ulti แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับไอเอเลนเนี่ย ulti ตัด buff ไปก็ได้ครับ ulti ตัด buff ทิ้งไม่ก็เอาลูกไฟเอสคานอตัด buff ไปก็ได้ เฮ้ยงานไหมเนี่ย เคลียร์งานไหมเนี่ย โอเคอันนี้คือเราตัด buff นะทั้งหมดเนี่ยแต้มละยี่สิบคะแนนครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใช้ ulti เอสคานอ turn ต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็ไปเลยสองเลย เจอกันนี่นะคะแนนพุ่งตัด buff ทิ้งแต่ว่ารอบนี้คือ เกาเทอร์ skill มันไม่ออกเป็นไม่ไม่สามารถที่จะปั๊มจนถึง ulti ได้นะครับถ้าเรามี ulti ของเกาเทอร์เนี่ยเราจะเคลียร์ เราจะเคลียร์ลูกเกตนะครับของบอสอ่ะมันจะมาแบบเต็มครับพอเราใช้ปั๊บคะแนนมันจะทวีคูณขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็คือเราจะได้เราจะได้คะแนนเยอะนะครับซึ่งตาเนี้ยมันไม่มีนะครับผมก็ไกด์เป็นแนวทางบอกแล้วกันว่าต้องทำยังไงนะครับก็ดูตามไปแล้วกันนะวิธีการปั๊มคะแนน อ่า นี่ใช่ไหม โอ้ ไม่ออกเหมือนเดิมว่ะ ไอ้นี่ก็ไม่ออกว่ะ ไอโกเทอร์น่าจะต้องตายแล้วครับโกเทอร์น่าจะต้องตายแล้ว อันนี้คือลดทั้งเกจ skill เนี่ยจริงๆจะเป็น combo อย่างเงี้ย ก็คือมันจะมาคู่กันเลย ตุ้ม แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนโกเทอร์อย่างแล้ว skill damage ไปแล้วลดสามจุดใช่ไหมถ้ามีเรามีโกเทอร์ด้วยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือคะแนนของเราทั้งนั้นเลยครับไอ้ลูกไอ้ลูกทองทองไอ้ลูกทองทองข้างหน้านะผมไกด์ไว้ให้ get นะเพราะผมขี้เกียจลงหลายรอบนะครับบอกไว้ก่อนเนี่ยถ้าเมื่อกี้เราได้ยิงเมื่อกี้โกเทอร์อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นไหมผมเอาพอผม ulti ทองเห็นไหมครับผมใช้โจมตีสองอันนะเห็นไหมอันนี้คือภาพข้างบนนะ cap มาให้ใช้ใช้ใช้นี่นี่ภาพบน cap มาให้ใช้ส่งโจมตีสองอันถ้างั้นเรามีลูกลูกปลาหรือว่ามีเร่งเกจของโกเทอร์โกเทอร์จะ ulti เต็มใน turn นี้ด้วยนะครับเขาจะได้ดูดเกจด้วยมันจะใช้อารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับดูดเกจไปหนึ่งทีนะแล้วก็ลดขั้น skill นะครับบล็อกก็จะตีตีเบามากๆแล้วแล้วเราก็ ulti เลยก็ได้ไม่มีอะไรเราก็ chill อ่ะมันไม่มีอะไรมันเหมือนเราเข้ามาปั๊มคะแนนแล้วแค่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ rank ที่ดีที่สุดครับเพราะยังไงเราก็ต้องแลกของใช่ไหมอันนี้คือเป็น Set ประหยัดสุดๆแค่เอา แค่เอาเอเลนเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาเพิ่มคะแนนให้กับทีมไม่มีอะไรเลยนะครับจัด chill แต่เดี๋ยวแบบ Hell เนี่ยเราจะได้เห็นเทคนิคที่เยอะมากเพราะตรงนั้นอ่ะคือ confirm ว่าเราไม่มีทางตกแล้วดูมันตีโคตรเบาเลยโกเทอร์นี่ขนาดมันชนะทางนะอันนี้คือบอสชนะทางนะครับแต่ตีตีไม่ตายครับคือแบบมันตีเบามากนะตีเบามาก ก่อนเราไปผมอยากปั๊มอีกสักหนึ่งทีว่ะ <laughs> จะไม่รู้มันจะตายก่อนหรือเปล่าป้าบ ป้าบแล้วเดี๋ยวตัดเกตนะตัดเกตข้างๆนี่ถ้าเราตัดเกตสองทีเลยวะ โลภไปเปล่าวะปึ๊บตูบปลูกช่างมันเถอะอ่าเอาเป็นว่าเราไกด์เป็นแนวทางแล้วกันน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วแหละว่าเป็นยังไงนะครับผมไกด์ไว้เป็นแนวทาง เฮ้ยทันทันทันเบาๆเลยเออ อันนี้เราตัดเกตเอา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  point เอา เอออารมณ์มันก็จะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรนะครับแต่มันจะเป็นแมตช์ที่ perfect นะครับทำให้คะแนนมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆอืมก็คืออารมณ์แบบเราทำเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับคะแนนมันก็จะมาแบบเยอะเนี่ยเห็นไหมพันห้าหกสิบสองนะครับอารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมแล้วก็ทำวนไปจนได้คะแนนที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเราต้องเก็บอยู่แล้วอันนี้คือช็อตแรกนะที่ผมแนะนำเดี๋ยวช็อตต่อไปมันจะเป็นการลงแบบ Hell นะในคลิปหน้านะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ chill ไปก่อนแล้วกันเนาะเออโอเคและนี่ก็คือวิธีการลงบอสคิงนะครับวันนี้ที่เอามาแชร์นะครับผมก็จะได้ประมาณ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่ามันก็จะได้รางวัลอยู่แล้วแหละมันก็จะได้รางวัลอยู่แล้วแหละในในตอนนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าคนตีเป็นหมดแล้วหรือว่าตีเก่งเนี่ยมันจะตกหรือเปล่าถ้าเอาชัวร์นะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปที่ผมตี Hell ดีกว่าอันนั้นมันจะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่มันจะยากยากกว่านี้นะครับยากกว่านี้โอเคก็ชั่งใจเอาแล้วกันนะครับว่าจะฝืนไหมจะคุ้มไหมมันเป็นตาชั่งหนึ่งร้อยกับหินเจาะห้าก้อนซึ่งแม่งเราก็มีกันเป็น สามสิบ สี่สิบ ก้อนอยู่แล้วนะครับก็ชั่งใจกันเลยแล้วกันเอาละครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็มาแชร์วิธีการลงแบบประหยัดประหยัดนะครับของ บอส Final King นะครับผมว่าคงไม่ยากเกินไปทุกคนคงทำได้ ต่ำๆสุดน่าจะเสียสร้อยแค่สาม สามสร้อยปะทำเอเลนเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็แค่นั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากเอาล่ะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณมากถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมไลค์แชร์กับเราเช่นเคยนะครับผมไปก่อนแล้วสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้สวัสดีครับ